ฝนตกหนักจนเสียงสาดลงกระเบื้องดังกึกก้อง ลมแรงพัดกลิ่นสนิมของลูกกรงเหล็กเข้ามาแตะปลายจมูก หญิงสาวในเสื้อกันฝนสีเทายืนสั่นเล็กน้อย มือของเธอถือถุงกระดาษเก่า มีขวดเหล้าเก่าเก็บจากบ้านปู่ เธอมาเยี่ยมเขาอีกครั้งชายผู้ต้องโทษประหาร เรือนจำเงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนก้องในทางเดิน ผู้คุมรับถุงไปอย่างเฉยชาก่อนพยักหน้า ห้องขังท้ายสุดขังพิเศษ เขาพูดโดยไม่สบตา กลิ่นอับของความตายแทรกตัวเข้ามา เธอเดินผ่านห้องขังที่มืดมิด ในบางห้องมีดวงตาสีแดงจ้องมองจากความมืด เธอกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนบางอย่างในอากาศหนักอึ้ง เมื่อมาถึงหน้าห้องสุดท้าย ชายคนนั้นนั่งอยู่ในความมืดเขาไม่มองเธอ เพียงเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ เธอเอาเหล้ามาให้ข้าอีกแล้วหรือ เธอยิ้ม อ้อมแอม ใช่ค่ะของเก่าจากปู่ฉันบอกว่าเหมาะสำหรับอำลา เขาหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะนั้นแปลกมันเหมือนสั่นสะเทือนไปทั่วโครงกระดูกของเธอ เธอยื่นขวดผ่านช่องเหล็ก มือของเขาเย็นจัดราวกับไม่ใช่คนเป็น ทันใดนั้นไฟในเรือนจำดับวูบ เธอสะดุ้งเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ มือของเขายังคงจับขวดแน่น ในความมืดนั้นดวงตาของเขาส่องแสงวาว เหมือนสัตว์ป่าที่กำลังล่าเหยื่อ เสียงโซ่เหล็กเริ่มคลายตัว ทั้งที่มันควรจะล็อกไว้แน่น เธอถอยหลังหัวใจเต้นแรง ประตูห้องขังเปิดออกเองช้าๆพร้อมเสียงเอียด ชายผู้นั้นเดินออกมา สูงกว่าเดิมผิวซีดลงร่างกายของเขาเปล่งแสงแปลกประหลาด เธอไม่สามารถขยับได้ ขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้ เขาโน้มตัวลงมาข้างหูเธอ ขอบคุณสำหรับอิสรภาพ เสียงหัวเราะแทรกเข้าในโสตประสาทของเธอ เรือนจำทั้งแห่งสั่นสะเทือน จากที่เธอเคยสงสารเขาวันนี้เธอกลายเป็นผู้ปลดปล่อยบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลดปล่อย เสียงกรีดร้องของผู้คุมเริ่มดังมาจากทางเดิน เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น มือเปื้อนกลิ่นเหล้าผสมกลิ่นเลือดที่เริ่มลอยมา ชายผู้นั้นเดินผ่านเธอไป แต่เงาของเขายังคงอยู่ตรงหน้าเธอ อากาศรอบตัวเย็นลงจนหายใจออกมาเป็นไอ เธอมองตามเขาเดินไปในความมืดที่ไร้จุดจบ เธอรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่แค่นักโทษธรรมดา เขาคือบางสิ่งที่โลกนี้ลืมไปนานแล้ว และตอนนี้เขาเป็นอิสระ เสียงประตูเหล็กปิดลงเองอย่างช้าๆดังกึก เธอยังคงยืนนิ่งในทางเดินมืด หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองรบ เสียงฝีเท้าของเขาหายไปแล้ว แต่เงานั้นยังคงอยู่เหมือนจะขยับตามเธอ ไฟกลับมาติดอีกครั้ง แสงนีออนสว่างจ้าแบบผิดปกติ เธอกระพริบตาถี่ เมื่อมองไปยังห้องขัง ว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีร่องรอยของโซ่ ไม่มีขวดเหล้า แม้แต่พื้นปูนก็ไม่มีคราบใดหลงเหลือ เหมือนไม่เคยมีนักโทษอยู่ในนั้นเลย ผู้คุมวิ่งมาสีหน้าซีดเผือด เธอเข้าไปห้องนั้นได้ยังไง เธอสับสนตอบไม่ออก เขาอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ ผู้คุมส่ายหัวน้ำตาคลอ ไม่มีใครอยู่ในนั้นมานานกว่า30 ปีแล้ว หลังจากนักโทษคนหนึ่งหายตัวไปต่อหน้าต่อตา เธอหันไปมองห้องขังอีกครั้ง ลมหายใจเริ่มสั้นลงร่างกายเย็นเฉียบ ในหัวของเธอมีเพียงเสียงหัวเราะที่ก้องซ้ำ เสียงที่ไม่ใช่ของคนแต่เป็นของบางสิ่งที่ไร้ตัวตน เธอก้าวถอยหลังทีละก้าว รู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยจับจ้อง ในอากาศเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่พูดซ้ำ ขอบคุณสำหรับอิสรภาพ แล้วเธอก็รู้ว่า บางสิ่งกำลังติดตามเธอออกจากเรือนจำ และมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะได้สิ่งที่ต้องการจากเธอ เธอวิ่งออกจากเรือนจำอย่างไม่หันหลัง รองเท้าเปียกน้ำฝนจนเสียงกระแทกพื้นดังกึก แต่เสียงฝีเท้าอีกคู่ยังคงตามหลัง หนักแน่นช้าแต่มั่นคง ฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้า สาดแสงให้เธอเห็นเงายาวผิดธรรมชาติทอดขนานกับเธอ เธอกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง ลมหายใจแน่นขนาดในอกเหมือนมีมือบีบคอ เมื่อถึงรถเธอไขกุญแจมือสั่น เปิดประตูแทบไม่ทัน เบาะหลังว่างเปล่าแต่กลิ่นเหล้ายังลอยอบอวน กลิ่นที่ไม่เคยแรงขนาดนี้มาก่อน กลิ่นที่ตอนนี้ปนกับกลิ่นเลือดจาง หาหะ เธอขับรถออกไปมือเกร็งจนเส้นเลือดขึ้น ทุกกระจกสะท้อนใบหน้าเธอและอะไรบางอย่างที่นั่งข้างหลัง มันไม่มีตาไม่มีผิว เพียงเงาดำที่สั่นไหวไปกับจังหวะหัวใจของเธอ ไฟถนนดับไปทีละต้น เหมือนสิ่งนั้นกำลังปิดทางกลับบ้านของเธอ ในกระจกมองหลังเงานั้นเริ่มขยับใกล้เข้ามา แม้ว่าเธอจะขับเร็วแค่ไหนมันก็ไม่ห่างออกไปเลย เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ใกล้ขึ้นชัดขึ้น เจ้าปลดข้าเจ้าต้องชดใช้ เธอกรีดร้องสุดเสียงน้ำตาไหลพราก แต่ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครมองเห็น บนถนนเปลี่ยวที่ไม่มีรถคันใด มีเพียงเธอกับบางสิ่งที่ไม่ควรเป็นอิสระ และคืนนี้มันไม่ใช่แค่เธอที่จะต้องหนี แต่มันคือทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอ เพราะเงานั้นไม่ต้องการแค่ความรอดมันต้องการชีวิตใหม่ รถหยุดกระทันหันกลางสะพานร้าง เครื่องดับเหมือนมีบางอย่างตัดพลังงาน เธอหายใจหอบแรงจ้องหน้าปัดอย่างไร้ทางออก นิ้วสั่นพยายามกดโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลายเป็นสีดำสนิท รอบตัวเงียบงันจนน่าขนลุก เพียงเสียงลมหายใจเธอที่ดังในหู และเสียงประตูรถด้านหลังที่เปิดออกช้า หาหะ แม้ว่าเธอไม่ได้แตะมันเลย เธอหันกลับไปช้า หาหะ ไม่มีใคร มีเพียงเงาดำกำลังไหลรินเข้ามาในรถ คล้ายควันคล้ายของเหลวแต่เย็นจัดจนกระดูกชา กลิ่นสนิมแรงขึ้นปะปนกับกลิ่นเน่า เธออ้าปากจะร้องแต่ลิ้นแข็ง เหมือนมีบางอย่างกำลังควบคุมร่างกาย เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังอยู่ในหัวของเธอ เลือดของเจ้าคือกุญแจสุดท้าย ทันใดนั้นเธอรู้สึกเจ็บแปลบที่ฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเองโดยไม่มีแผล มันลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนวนรอบเงาดำที่ล้อมรอบตัวเธอ เธอพยายามดิ้นหนี แต่ร่างกายเหมือนถูกดึงจมลงในเบาะ โลกภายนอกเริ่มบิดเบี้ยว ไฟถนนเปลี่ยนเป็นเสาไม้เก่าผุพัง รถของเธอกลายเป็นเกวียนไม้ และสะพานกลายเป็นสะพานเชือกเก่าในป่าโบราณ เธอไม่ได้อยู่ในเมืองอีกต่อไป แต่ในสถานที่ที่ไม่ควรมีอยู่จริง สถานที่ซึ่งเงานั้นคือเจ้าแห่งมัน และเธอ คือเครื่องบูชาชิ้นแรกในพิธีที่มันรอคอยมาหลายศตวรรษ ลมแรงพัดใบไม้แห้งหมุนวนรอบเธอ เสียงป่ากระซิบดังจากทุกทิศ เหมือนต้นไม้กำลังพูดแต่ไม่มีภาษาใดเข้าใจได้ ทุกก้าวของเธอจมลงในดินชื้นเย็นและมีบางอย่างไหวอยู่ใต้เท้า เธอพยายามหนี แต่ทางทุกสายวนกลับมาที่เดิม สะพานเชือกผุพังลอยอยู่เหนือเหวลึก และตรงกลางสะพานนั้นเขารออยู่ ร่างของเขาสูงกว่าเดิมห่มด้วยผ้าคลุมสีหมึก ไม่มีใบหน้ามีเพียงโพรงลึกที่แผ่พลังสะกด ในมือเขาถือขวดเหล้าเก่าที่เธอเคยให้ แต่ข้างในไม่ใช่เหล้าอีกต่อไป เป็นของเหลวสีดำสนิทที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต เขายื่นขวดนั้นให้เธอ เสียงของเขาดังขึ้นจากพื้นดินจากอากาศจากภายในเธอ ดื่มมัน เจ้าจะเห็นความจริง เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ขากลับไม่เหลือแล้ว หลังเธอต้นไม้ขยับเข้ามาใกล้ พื้นดินหายใจกลืนทางหนีไปหมด ขวดลอยเข้าหาเธอเอง มือของเธอยื่นไปรับแม้ใจจะต่อต้าน เมื่อปลายนิ้วแตะขวดนั้น ภาพหลอนก็ถาโถมเข้ามาในหัว เธอเห็นอดีตที่ไม่ใช่ของเธอ เห็นพิธีบูชายัญโบราณ เห็นผู้หญิงคนแล้วคนเล่าถูกพาเข้าสถานที่นี้ เธอเห็นตัวเองในร่างของพวกเขา เสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงสวดมนต์โบราณ ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนสติเธอจะหลุด คือดวงตาเรืองแสงคู่หนึ่ง ที่อยู่ลึกเข้าไปในความมืดกำลังจ้องเธออย่างพอใจ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในเงาสนิท ไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงหัวใจของเธอที่ยังเต้นช้า หาหะ รอการตัดสินจากสิ่งที่เธอเผลอปลดปล่อยออกมาเอง เสียงหัวใจของเธอเต้นดังก้องในหู แต่ร่างกายไม่ขยับอีกแล้ว เธอนอนนิ่งอยู่บนพื้นชื้นเย็น รอบตัวคือความมืดสนิท มืดจนไม่รู้ว่าลืมหรือหลับตา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้ดิน เหมือนเสียงอะไรบางอย่างค่อยๆ ตื่น แผ่นดินสั่นไหวเป็นจังหวะ มีบางสิ่งใหญ่โตขยับตัวอยู่ใต้พื้น เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงนั้นติดอยู่ในลำคอ มือของเธอสั่น ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงพื้นดินที่เริ่มร้อนขึ้นทีละน้อย กลิ่นไม่โชยมากลิ่นที่ไม่ใช่ไฟ แต่เป็นกลิ่นของเนื้อหนังและเลือดที่เก่าแก่จนแทบกลายเป็นฝุ่น แสงสีแดงเรืองวาบจากรอยแยกใต้เธอ แสงที่ไม่อบอุ่นแต่เต็มไปด้วยคำสาป มีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน นิ้วมือยาวสีเทาแห้งเหี่ยวแต่แข็งแรงผิดมนุษย์ มันจับข้อเท้าของเธอไว้แน่น เย็นจัดจนเส้นเลือดปูดพองขึ้นทันที เสียงนั้นพูดอีกครั้งคราวนี้ชัดเจน เป็นภาษาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เธอเข้าใจ เจ้าเลือกแล้วไม่มีหวนคืน ดินรอบตัวเธอถล่มลง เธอถูกลากลงไปใต้พื้น ทุกอย่างหมุนวนพื้นดินฟ้าและเงามืดผสมเข้าหากัน เสียงกรีดร้องของเธอหลอมรวมกับเสียงสวดโบราณ ก่อนจะจมสู่ความเงียบ แล้วในความเงียบนั้น ตาของเธอลืมขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่โลกเดิม เธอยืนอยู่กลางวิหารโบราณ บนผนังมีภาพวาดตัวเธอเอง ในมือถือขวดเหล้า และเบื้องหน้าคือบัลลังก์ว่างที่เปื้อนเลือด บางสิ่งรอให้เธอก้าวขึ้นไปนั่ง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดกาล เธอขยับเท้าช้า หาหะ พื้นหินเย็นเฉียบสะท้อนเสียงฝีเท้าไปทั่ววิหาร ภาพวาดบนผนังแต่ละภาพเริ่มเคลื่อนไหว หญิงสาวในภาพแหงนหน้าร้องไห้ ขวดเหล้าในมือหล่นกระแทกพื้นกลายเป็นเลือด เสียงกระซิบวนรอบหูเธอ เหมือนหลายร้อยเสียงพูดพร้อมกัน บางเสียงอ้อนวอน บางเสียงสั่ง บางเสียงหัวเราะเบา หาหะ เธอก้าวขึ้นบันไดที่นำไปยังบัลลังก์แต่ละขั้นมีรอยเลือดจาง หาหะ เหมือนคนก่อนหน้านี้เคยเดินทางเดียวกัน แต่อยู่ที่ไหนตอนนี้ไม่มีใครรู้ เมื่อถึงขั้นสุดท้าย เธอยืนต่อหน้าบัลลังก์หิน ลวดลายโบราณสลักเป็นรูปสิ่งมีชีวิตไม่มีชื่อ มีปีกมีเขามีดวงตานับไม่ถ้วน และตรงกลางบัลลังก์มีเศษผ้าที่คุ้นตาวางอยู่ เสื้อกันฝนสีเทาของเธอ เปื้อนโคลนเปื้อนเลือดและขาดรุ่งริ่ง เธอยกมือแตะมัน และวิหารทั้งหลังสั่นไหว เสาแกะสลักเริ่มปริแตก ไฟในคบเพลิงเปลี่ยนเป็นสีดำ เสียงหัวเราะดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง เจ้าพร้อมแล้วผู้ถือขวดคนสุดท้าย ขวดเหล้าปรากฏขึ้นตรงหน้าเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีฝา ของเหลวสีดำล้นทะลักออกมาราวกับมีชีวิต มันลอยขึ้นพันรอบแขนของเธอ แล้วซึมเข้าสู่ผิวเหมือนหมึก เธอกรีดร้อง แขนของเธอเริ่มกลายเป็นสีดำลามขึ้นไหล่ ลวดลายโบราณปรากฏบนผิวหนัง ดวงตาเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม มือเธอเริ่มขยับเอง ยกขวดขึ้นเหนือหัว เสียงสวดมนต์ดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศ และในชั่วพริบตานั้นเอง บัลลังก์หินก็สว่างวาบ และทุกอย่างเงียบงันอีกครั้ง ในโลกภายนอก เรือนจำกลางเมืองเงียบสนิท ห้องขังที่เคยว่างเปล่า มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ ในมือถือขวดเหล้าเก่า ดวงตานิ่งสงบแต่ลึกจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด และเธอกำลังรอคนต่อไป แสงแดดยามเช้าส่องผ่านซี่ลูกกรง ฝุ่นในอากาศลอยระยิบระยับเหมือนหยากไย่ทองคำ เธอนั่งนิ่งบนเตียงเหล็ก ท่ามกลางความเงียบของเรือนจำที่เพิ่งฟื้นจากค่ำคืนอันแปลกประหลาด ขวดเหล้ายังคงอยู่ในมือเธอ ปิดสนิทไม่มีรอยเปิด แต่ของเหลวด้านในกลับเคลื่อนไหวตลอดเวลา เหมือนมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังวนอยู่ในนั้น เสียงรองเท้าผู้คุมเดินเข้ามาใกล้ เขาหยุดที่หน้าห้องขังเธอ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อวานไม่มีใครอยู่ที่นี่ แต่ตอนเช้าเธอมาได้ยังไง เธอไม่ตอบ เพียงเงยหน้าช้า หาหะ สบตากับเขา ผู้คุมตัวแข็ง ราวกับถูกดูดเข้าไปในดวงตาคู่นั้น ในเสี้ยววินาทีเขามองเห็นภาพสะพานเชือก วิหารโบราณ และบัลลังก์ที่เปื้อนเลือด เขาถอยหลังทันทีใบหน้าซีดเผือด ทำกุญแจในมือหล่นลงพื้นหญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง แต่มุมปากกระตุกเล็กน้อย เหมือนกำลังยิ้มอย่างเงียบงัน จากนั้นเสียงกระซิบก็เริ่มกลับมา แผ่วเบาในกำแพง ตามทางเดิน และในห้องของนักโทษอื่น เสียงนั้นพูดภาษาเดียวกันหมด ถึงเวลาแล้ว เรือนจำทั้งแห่งเริ่มเย็นลง แสงไฟกระพริบ นาฬิกาหยุดเดิน และในเงามืดใต้เตียงหญิงสาว ดวงตาคู่หนึ่งเริ่มลืมขึ้นอีกครั้ง ใต้เตียงที่เคยว่างเปล่า พื้นปูนแตกร้าวเผยให้เห็นโพรงลึก กลิ่นเก่าแก่ตลับอวน กลิ่นดินที่ไม่เคยโดนแสง กลิ่นเลือดที่ถูกฝังมานับศตวรรษ ดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้น เรืองแสงแดงฉาน ขยับเข้ามาช้าๆใต้แสงไฟสลัว ไร้เสียง ไร้ลมหายใจ แต่เต็มไปด้วยเจตจำนง หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง แต่มือที่ถือขวดแน่นขึ้นเล็กน้อย ในดวงตาของเธอไม่มีความกลัว มีเพียงการยอมรับ เสียงกระซิบกระจายไปทั้งเรือนจำ นักโทษเริ่มสะดุ้งตื่น บางคนร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ บางคนพูดกับตัวเองอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้คุมวิ่งผ่านทางเดินอย่างตื่นตระหนก ไฟทั้งตึกดับวูบ กล้องวงจรปิดหยุดทำงาน ประตูเหล็กหลายบานเปิดออกเองอย่างช้า หาหะ แล้วเงาดำก็ค่อยๆไหลออกจากใต้เตียง เคลื่อนที่ตามพื้นดินเหมือนน้ำมัน พุ่งเข้าหาเงาอื่น แทรกซึมเข้าไปในร่างของนักโทษทีละคนทีละห้อง เสียงกรีดร้องเริ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง ในร่าง ในจิตใจ ในวิญญาณ หญิงสาวลุกขึ้นยืน ช้าช้านิ่ง หาหะ ขวดในมือเริ่มเรืองแสงสีดำ เหมือนมันกำลังเต้นรำกับพลังงานรอบตัว เธอก้าวออกจากห้องขัง ไม่มีใครขวาง ไม่มีใครกล้าสบตา เพราะทุกคนรู้ว่าเธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือผู้ปลุก และวันนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของพิธีใหม่ บนโลกที่คิดว่าตัวเองปลอดภัยมาตลอด แสงรุ่งอรุณสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ท้องฟ้าเป็นสีทองเรื่อ เสียงนกร้องแผ่วเบาราวกับไม่รู้ ว่าคืนที่ผ่านมาโลกใบนี้เปลี่ยนไปแล้ว หญิงสาวยืนอยู่หน้าประตูเรือนจำ ขวดเหล้าในมือยังคงนิ่ง ของเหลวภายในไม่ขยับอีกต่อไป มันสงบเหมือนภารกิจของมันจบสิ้น เบื้องหลังเธอ อาคารที่เคยเป็นที่คุมขัง ตอนนี้เงียบสนิท ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงความว่างเปล่าและเงาสลัว เธอหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่ยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นยิ้มแห่งการปล่อยวาง จากนั้นเธอก็เดินจากไป ช้าช้า สงบ เหมือนคนที่เพิ่งลาจากฝันอันยาวนาน ที่กลางทาง เธอหยุดวางขวดไว้ข้างต้นไม้เก่า ใต้รากไม้หนาและใบไม้แห้ง ขวดค่อยๆจมลงในดิน ราวกับโลกกำลังกลืนมันกลับคืน ลมเย็นพัดผ่าน เอาเสียงกระซิบสุดท้ายลอยหายไป ไม่มีเงา ไม่มีตา ไม่มีเสียงสวด มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กลับมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาอีกครั้ง และโลกก็หมุนต่อไป เงียบงัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ใต้ผืนดินลึกลงไป บางสิ่งยังคงเฝ้ารอ รอคนต่อไป ที่ใจดีเกินไป และเผลอปลดปล่อยมันอีกครั้ง